สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ 8-9 ลำนะครับ ยังประกอบไม่เสร็จอีกประมาณ 1-2 ลำนะครับ ตอนนี้ประมาณใกล้จะทุ่มแล้วครับ ก็เลยมารีวิวให้ชมก่อนนะครับ ถ้ารองานเสร็จก็ จะช้านะครับ นี่นะครับ ด้านในก็ทำงานอยู่นะครับ นี่ก็มาให้รีวิว ให้ดูบางส่วนก่อนนะครับ ลำแรกนะครับ ลำนี้จะเป็นไม้สักนะครับ จะเป็นงานผมใช้นะครับ เอามารีวิวให้ชมนะครับ เป็นไม้สักทั้งลำนะครับ ลำนี้น้ำหนัก อยู่ที่2 โล 2นะครับ ถือว่าเบามากนะครับ ลำนี้ผมจะใช้รางยาวเมตร 30ระยะชัก 70นะครับ ปีกค้างคาว55 เซนนะครับ นี่นะครับ แกะลายนะครับ เดี๋ยวถ้าชุดต่อไปถ้าลูกค้า สั่งปืนศูนย์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ แถมปีกแกะลายให้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ แต่ไม่ได้ทำสีนะครับ จะเป็นสีอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ แถมให้แบบนี้เลยครับ เป็นรางอลูมิเนียมไม่ใช่นะครับ เป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ เป็นงาน CNC นะครับ นี่นะครับ ลบมุมให้เรียบร้อยนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าจะสั่ง งานปืนศูนย์นะครับ ลูกค้าก็บอกได้นะครับว่าผมแจ้งว่าแถมปีกแกะลายให้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทำสีแบบนี้แกะลายแบบนี้นะครับ จะเพิ่ม300 บาทนะครับ ลำแรกนะเป็นงานผมนะครับลำที่สอง จะเป็นตัวว่างนะครับลำนี้เป็นไม้ชิงชันทั้งลำนะครับ พอดีลูกค้า แจ้งยกเลิกไปพอดีผมลืม เขียนในใบงานยกเลิกนะครับ ผมเลยทำขึ้นมาพอดีไปดูแชทลูกค้าลูกค้ายกเลิกนะครับลำนี้ เป็นไม้ชิงชันทั้งลำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แจ้งได้นะครับ ราคากระบอกนี้จะอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ เป็นไม้ชิงชันทั้งลำนะครับ ทรงมือสอด รางเมตร 30ชัก 70นะครับ ลำที่สาม ที่สี่มีเจ้าของนะครับ เป็นไม้ชิงชันทั้งลำเหมือนกันนะครับ กำคอล่องนิ้ว รางจะยาวอยู่ที่เมตร 35นะครับ ชัก 70ลูกค้าเอาปีกทำสีแกะลายนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ลำที่4นะครับ ตัวทีเด็ดนะครับลำนี้ ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าให้แกะ checker ทั้งลำนะครับ นี่นะครับกระโจมหน้า กำคอนะครับให้ดูชัดๆนะครับ แล้วก็ปีกทำสีแกะลายนะครับ ถ้าแกะ checker นะครับจะเพิ่มอีก 1,200 นะครับกระโจมหน้าแล้วก็กำคอนะครับถ้ากำคออย่างเดียวจะอยู่ที่500นะครับกระโจมหน้า700นะครับ ลำที่5ที่6นะครับ นี่นะครับจะเป็น ปืนศูนย์รางอลูมิเนียมนะครับเซฟข้าง เป็นท้ายไม้ประดู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับลำนี้2ลำนี้นะครับ ส่วนลำนี้นะครับนี่นะครับลูกค้าเพิ่มลายเสือนะครับเพิ่มอีก200นะครับ ลูกค้าใส่ศูนย์โค้งนะครับ ปีกสีดำนะครับ ส่วนยกยิงนะครับ ลูกค้าเอารางเมตร40ชัก75นะครับปีก roller 55นะครับสาย6นะครับ นี่นะครับ ยกยิงไม้ประดู่จะอยู่ที่ 2,200 ยกยิงไม้กระพี้จะอยู่ที่ 2,800 นะครับรางทำสีเพิ่มอีก200นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับเบอร์โทร 0929462599 Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ID Line @929wgrrm ID Line อีกอันจะเป็น 0955026338 นะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่นะครับ ชุดที่จะแถมนะครับก็จะมีลูกดอกยาง ท่อพร้อมสายนะครับ ความยาวรางความยาวปีกระยะชักลูกค้าต้องการเท่าไหร่แจ้งได้นะครับเป็นงานสั่งทำนี่นะครับ ถ้าเป็นปืนศูนย์รางไม้นะครับ จะมีมัดจำอยู่300นะครับผมเก็บมัดจำ300นะครับ ถ้าเป็น รางอลูมิเนียมไม่มีมัดจำนะครับ นี่จะเป็นผายิงหนูนะครับใกล้จะเริ่มเข้าสู่ฤดูการล่าหนูแล้วนะครับ ลูกค้าสั่งมา1ลำนะเป็นไม้ประดู่นะครับ ราคา 1,290 บาทนะครับไม้ประดู่ นะครับ ลำนี้จะยาวอยู่ที่80 เซนนะครับ แถมลูกดอกให้2ลูกนะครับ นี่นะครับรูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ ด้านปลายก็จะเรียวให้เล็กๆเลยนะครับนี่นะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ ยิงหนูนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ก็มีทั้งผายิงหนู ยิงปืนยิงปลานะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ปืนยิงปลา มีแบบยกยิงกำคอมือสอดกำคอล่องนิ้วนะครับ ต้องการแบบไหนก็แจ้งรายละเอียดมาได้นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ